สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเจนจะมาเปิดแพ็ค iconic moment Real Mdrid ค่ะ เจนจะเปิดให้กับ เอฟ ซี นะคะ คุณเอกนี่เลย คุณเอกนะคะบอกกับเจนว่าอยากได้ Beckham เดี๋ยววันนี้จะไปลุ้นนะคะว่าเจนจะเปิดให้คุณเอกได้ Beckham หรือเปล่านะคะ ไปกันเลยค่ะ ปึ๊บ กดเข้ามาแล้วนะคะ ชืบ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  กดแล้วนะคะ เอ้ย มาแล้ว อื้อหือ เฮ้ย Beckham ค่ะ โอ้ ภารกิจเจนสำเร็จ เอ้ย ภารกิจเจนสำเร็จเร็วมากเลยค่ะ เจนเปิดได้ Beckham นะคะ เฮ้ย คุณเอกไม่เปลืองทองแล้วนะคะ เอ้ย ตอนแรกเจนก็อึ้งนะคะว่า เอ้ย ค่ะ อึ้งอยู่ค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้เจนก็ไปเร็วมาเร็วนะคะ ภารกิจสำเร็จเจนก็ดีใจค่ะ ชื่นใจแทนคุณเอกนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ ปิ๊งปิ๊ง